การปีนเขาตามธรรมชาติมีอยู่ในสัญชาตญาณของคนฉลาดพวกเขาต่างปรารถนาที่จะยืนให้สูงขึ้นและมองเห็นได้ไกลขึ้นเป็นความปรารถนาที่ไม่อาจต้านทานได้อย่างไรก็ตามการปีนเขาไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการเอาชีวิตรอดด้วย วันนี้เราจะมาว่ากันถึงตอนของกีฬาผาดโผนลุ้นระทึกสวัสดีทุกคนฉันชื่อลิตเติ้ลฟ็อกลองนึกภาพภูเขาหินตั้งตระหง่านท้าทายความสูงและความยิ่งใหญ่ต่อหน้าต่อตาคุณนั่นคือเวลาที่คุณต้องการความกล้าที่จะรับมือกับความท้าทายนั้นพยายามเผชิญหน้าและเอาชนะมันให้ดีที่สุด เอเกอร์หนึ่งในภูเขาที่สูงมากของเทือกเขาแอลมีชื่อเสียงในด้านความลาดชันทางด้านเหนือนั้นอันตรายยิ่งกว่าด้วยผามีดเหล็กแม้แต่หิมะขาวโพลนก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้จึงกลายเป็นเทือกเขาที่อันตรายอันดับหนึ่งในยุโรปที่นี่ราวกับถูกปกคลุมด้วยพลังแห่งความตายรอผู้กล้ามาเผชิญหน้ากับมันอย่างเงียบๆในปี 1936 รัฐบาลเยอรมันเรียกร้องให้นักปีนเขาเข้าร่วมประลองกับไอเกอร์เป้าหมายคือเพื่อโฆษณาการแข่งลีกลาโปรปิลีที่กรุงเบอร์ลินที่กำลังจะมาถึงและให้เกียรติผู้พิชิตไอเกอร์งานไม่ง่ายและเต็มไปด้วยความท้าทาย ข้อมูลการตามหาผู้มีความสามารถเพื่อพิชิตภูเขาถูกกระจายออกไปสโลแกนของการพิชิตไอเกอร์ดังก้องไปทั่วยุโรปแน่นอนว่าข่าวใหญ่เช่นนี้จะถูกเผยแพร่โดยสื่อนับไม่ถ้วนในเวลานั้นหัวหน้ากองบรรณาธิการของโฮอลังเดลี่ได้ออกคำสั่งให้ค้นหานักปีนค้ำน้ำทันทีซึ่งมักจะฟังการอภิปรายที่มีชีวิตชีวาในเรื่องนี้อยู่เสมอหลุยนักข่าวฝึกหัดอยู่พูดถึงชื่อสองคนโทนี่และแอนดี้ทั้งคู่เป็นผู้เชี่ยวชาญการปีนเขาการเดินทางของโทนี่และแอนดี้เกี่ยวข้องกับการพิชิตความสูงมาช้านานด้วยความร่วมมือที่ดีของทั้งสองคนยอดเขาที่สูงที่สุดจะต้องอยู่ใต้ฝ่าเท้าของสองคนนี้ด้วยหลุยค้นพบว่าโทนี่และแอนดี้เป็นเพื่อนเล่นในวัยเด็กด้วยความเฉลียวฉลาดของบรรณาธิการเขามอบทุนกิจกรรมและอุปกรณ์ถ่ายภาพให้เธอเพื่อที่เธอจะได้กลับบ้านเกิดเพื่อตามหาเพื่อนทั้งสองของเธอ มาถึงตอนนี้โทนี่และกลุ่มของเขาได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขาอีกลูกหนึ่งแล้วในช่วงเวลานี้แอนดี้ยังประดิษฐ์วาล์วปีนขึ้นลงเพื่อให้เขาเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกของลมที่พัดผ่านมันเป็นวิธีของเขาที่จะเพลิดเพลินไปกับสายลมที่อยู่แทบเท้าของเขาและได้รับรางวัลสำหรับผู้กล้า เมื่อเอาชนะความท้าทายได้พวกเขาก็เริ่มมองหาความท้าทายที่ยากขึ้นเพื่อเอาชนะแอนดี้ต้องการท้าทายเดดฟลายอย่างไรก็ตามโทนี่ไม่ได้สนใจความคิดนี้มากนักเขาแสดงอาการสงบมากขึ้นและตัดสินใจที่จะไม่ไปที่นั่นทั้งสองกลับบ้าน ในเวลานี้พวกเขาพบกับหลุยเพื่อนเก่าที่เพิ่งมาถึงพวกเขาทั้งสามไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นได้แต่ในสายตาของโทนี่ก็มีความประหลาดใจเช่นกันถึงอย่างนั้นตั้งแต่วินาทีที่พบกันเขาก็ไม่เคยละสายตาจากหลุยเลยมุมปากของเขาโค้งขึ้นและแสดงสีหน้างุนงง เมื่อรู้จุดประสงค์ในการมาเยี่ยมหลุยครั้งนี้สีหน้าของโทนี่เปลี่ยนไปทันทีเขารู้ว่าเรื่องราวของนักปีนเขาชั้นนำมักเกี่ยวข้องกับไอเกอร์ที่ท้าทายซึ่งหน้าผามรณะนั้นมีแต่แสงแดดลมและหิมะเท่านั้นที่กล้าเผชิญ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดเมื่อโทนี่พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากไปตายที่นั่นเขาแค่ต้องการความท้าทายไม่ใช่ความตายโทนี่ลุกขึ้นเปิดประตูแล้วเดินออกไปหลุยกล่าวว่างานนี้สำคัญมากสำหรับเธอหากสำเร็จเธอจะกลายเป็นนักข่าวชั้นนำคำพูดเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนความคิดของโทนี่แต่มันทำให้ใจที่มั่นคงของเขาเริ่มหวั่นไหว การปฏิเสธของโทนี่ไม่เพียงทำให้ลูอิสผิดหวังแต่ยังทำให้แอนดี้รู้สึกไม่พอใจอีกด้วยแอนดี้เชื่อว่าเพื่อนๆของเขาก็เหมือนกับเขาพร้อมที่จะเสียสละเพื่อความฝันของพวกเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคิดผิดแต่เขาตัดสินใจที่จะท้าทายกาญจนบุรีในประเทศไทยสิ่งนี้ทำให้หัวใจของแอนดี้ลุกเป็นไฟเขาจึงตัดสินใจเผชิญความท้าทายนี้เพียงลำพังการเริ่มต้นของแอนดี้นั้นไม่ง่ายผู้บังคับบัญชาของเขารู้ว่าจุดประสงค์ของการจากไปของเขาคืออะไร ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมรับ เมื่อผู้บังคับบัญชาไม่เห็นด้วยที่จะให้แอนดี้ลางานโทนี่มาถึงพวกเขายังคงเป็นเพื่อนกันทั้งคู่มีความหลงใหลในการปีนเขา ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถสร้างเรื่องโกหกร่วมกันโดยปริยายเพียงพอที่จะโน้มน้าวใจผู้บังคับบัญชาให้ตกลงที่จะลางานตอนนี้เป้าหมายชัดเจนแล้วและพวกเขาก็เริ่มเตรียมตัว พวกเขาทำอุปกรณ์ปีนเขาเองและตัดสินใจขี่จักรยานเพื่อประหยัดเงินเส้นทางสู่สวิตเซอร์แลนด์ระยะทาง700 กิโลเมตรผ่านภูเขามากมายและตอนนี้กำลังหมดแรง พวกเขาว่าอย่างนั้นแต่เพื่อที่จะไปที่นั่นด้วยจักรยานพวกเขาอาจจะแก่แล้วพวกเขาจึงโยนจักรยานเข้าไปในพุ่มไม้ข้างถนนเพื่อขึ้นรถไฟและเดินทางไกลโดยไม่เหนื่อยเลยแม้แต่น้อยบนรถไฟหลุยเพื่อนสนิทของเธอกำลังรออยู่ เมื่อมาถึงแล้วทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยภูเขาที่โดนแสงอาทิตย์ส่องกระทบราวกับดินแดนในเทพนิยายเบื้องหน้าของพวกเขาคือภูเขาหินสูงตระหง่านที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวราวกับบันไดสู่สวรรค์ในเวลานี้กำแพงแห่งความตายก็ปรากฏขึ้นในความมืดซ่อนความหวาดกลัวไม่รู้จบ นรกและสวรรค์กำลังปรากฏพร้อมกันในขณะนี้แสดงความยิ่งใหญ่สุดจะพรรณนาวันนี้ 14 กรกฎาคม 2479 คณะผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาทั้งหมดย้ายไปพักที่โรงแรมระดับ 4 ดาวซึ่งอยู่ที่ระดับความสูง 2,000 เมตร ในเวลาเดียวกันโทนี่และแอนดี้ก็มาถึงด้วยพวกเขาไม่มีเงินพอที่จะเข้าพักในโรงแรม ดังนั้นพวกเขาจึงต้องไปตั้งเต็นท์บนไหล่เขาโชคดีที่ที่นี่ไม่รู้สึกเหงาเพราะมีนักปีนเขาจากประเทศอื่นอยู่แล้วพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเตรียมที่จะท้าทายกำแพงด้านเหนือเพื่อเกียรติยศเหนือเมฆปกคลุมไหล่เขาขณะที่ผู้คนในโรงแรมหรูพูดคุยถึงจิตวิญญาณของชาวเยอรมันด้วยกันวินลีและเอ็ดดี้นักปีนเขาชาวออสเตรียก็พบกลุ่มของโทนี่พวกเขาท้านี่โดยอ้างว่าต้องไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ก่อนพวกเขาเพราะรัฐบาลออสเตรียให้ความสำคัญกับการปีนเขาครั้งนี้อย่างจริงจังและยังมีส่วนสนับสนุนด้วยการซื้ออุปกรณ์ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา บรรยากาศเริ่มตึงเครียดแสดงว่านี่ไม่ใช่เกมอีกต่อไปแต่เป็นการแข่งขันระหว่างประเทศ วันต่อมาโทนี่เริ่มสังเกตภูเขาและกำหนดเส้นทางหลุยและคนอื่นๆจะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อชมวิวชาวสวิสใช้เวลา 15 ปีในการขุดอุโมงค์บนภูเขานำไปสู่หอดูดาวที่ระดับความสูงประมาณ 3,000 เมตรซึ่งสูงมากลมก็แรงมากเช่นกัน ที่นี่ผู้คนเริ่มมองดูภูมิประเทศเบื้องล่างไม่มีอะไรนอกจากความอ้างว้างและเงาแห่งความตายหากผู้คนย่างเท้ามาที่นี่ ในวันที่ 16 กรกฎาคมภูเขาถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาอย่างกระทันหันทัศนวิสัยแคบลงเหลือน้อยกว่า 5 เมตรเพื่อประหยัดพลังงานโทนีและดีตัดสินใจย้ายอุปกรณ์บางส่วนไปที่เส้นทางปีนเขาเมื่อมองขึ้นไปที่หน้าผาที่เกือบตั้งฉากความตื่นเต้นที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏชัดบนใบหน้าของพวกเขา ระหว่างทางกลับพวกเขาเห็นชาวออสเตรีย2 คนโดยบังเอิญปรากฏว่าพวกเขากำลังจะปีนเขาจากที่นี่ด้วย ซึ่งทำให้แอนดี้อึดอัดมากแต่โทนี่เข้ามาแทรกแซงอย่างรวดเร็วพวกเขาเข้าใจว่าอะไรสำคัญที่สุดในตอนนี้และโชคดีที่ความขัดแย้งไม่เกิดขึ้นอีกสภาพอากาศที่แปรปรวนไม่ได้ทำให้นักปีนเขาหลายคนรู้สึกไม่ปลอดภัยเสมอไปบรรณาธิการถือโอกาสนี้พาหลุยมาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์เธอได้พบกับแอนดี้เขาเพิ่งกลับมาสำหรับข้อมูลโดยตรงหัวหน้ากองบรรณาธิการได้เชิญทั้งสองคนไปทานอาหารเย็นเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยแต่การสนทนาที่มีชีวิตชีวาของพวกเขาทำให้โทนี่รู้สึกไม่สบายใจ โทนี่รู้สึกด้วยซ้ำว่าพฤติกรรมของหัวหน้ากองบรรณาธิการและหลุยนั้นไม่ชัดเจนความโกรธที่ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆทำให้โทนี่อยากจะออกไปจากที่นี่อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาออกไปจู่ๆฝนก็เริ่มตกหนักทำให้แผนการปีนเขาถูกระงับไว้จนถึงเช้าวันที่ 18 เมื่อสภาพอากาศดีขึ้น เมื่อเห็นแสงจันทร์ส่องบนท้องฟ้าโทนี่รู้ว่าถึงเวลาแล้วเขาเข้าไปในโรงแรมและพบหลุยผ่านข้อมูลการจองเขาให้บันทึกการปีนเขาที่เขาเก็บไว้กับเธอโทนี่ตระหนักดีถึงอันตรายของการทดสอบนี้ตัดสินใจที่จะไม่ซ่อนความรู้สึกและอารมณ์ของเขาอีกต่อไป ในที่สุดหลุยก็ยอมรับความรู้สึกของเขา ตอนนี้เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดโทนี่เดินไปหาแอนดี้ยืนอยู่หน้าเต็นท์แล้วปลุกเขาคนสองคนภายใต้แสงจันทร์เริ่มต้นความท้าทายในการปีนเขาที่อันตรายนี้ตอนนี้เป็นเวลา2 ชั่วโมงกว่าแล้วภูเขาส่งกลิ่นกำมะถันซึ่งเป็นกลิ่นของนรกเมื่อแสงแรกแห่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้นพวกเขาก็มาถึงที่เก็บอุปกรณ์แต่หลายสิ่งพังเพราะพายุหิมะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาและตะขอข้างในก็หายไปในบางครั้งเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะสร้างเงามืดเหนือความท้าทายของพวกเขา อย่างไรก็ตามแอนดี้แสดงความมั่นใจและความมุ่งมั่นอย่างรวดเร็วเขาบอกว่าไม่มีปัญหาและคุณสามารถก้าวเท้าได้ในที่สุดโทนี่เผลอทำตะปูหลุดระหว่างเหตุการณ์นี้ทำให้หินก้อนเล็กๆตกลงมาแม้ว่าแอนดี้จะหลบอย่างรวดเร็วภายใต้คำเตือนของโทนี่แต่ก้อนหินกลับตกลงมากระแทกนักกีฬาชาวออสเตรียที่ด้านล่างอย่างแรงทำให้เขาเลือดออกที่บริเวณใบหน้าแต่ก็ไม่น่าแปลกใจที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่นี่ ในขณะเดียวกันด้านล่างเวทีก็เต็มไปด้วยผู้คนพวกเขายกกล้องส่องทางไกลขึ้นเตรียมเผชิญหน้ากับการทดสอบอันโหดร้ายของกำแพงด้านเหนือในเวลาเดียวกันพวกเขายังพบว่านักปีนเขาชาวฝรั่งเศสและอิตาลีได้ปรากฏตัวในพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะที่เชิงเขาด้วยตอนนี้การแข่งขันกำลังเกิดขึ้นระหว่างเยอรมนีและออสเตรียเมื่อเวลา 13:25 น.ทั้ง 4 ขึ้นไปถึงระดับความสูง 2,823 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลอย่างไรก็ตามพวกเขาถูกกั้นด้วยหน้าผาลื่นที่ไม่สามารถขยับได้ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องฟังคำเหน็บแนมจากชาวออสเตรียที่อยู่เบื้องหลังแอนดี้แสดงความดูถูกจากนั้นเขาก็ได้แสดงฝีมืออีกครั้งเขาแกว่งไปทางซ้ายและขวาเหนือหน้าผาเหมือนลูกตุ้ม ในที่สุดเขาก็สามารถปีนกำแพงหินฝั่งตรงข้ามและวางสะพานเชือกให้โทนี่เหวี่ยงข้ามได้การกระทำนี้ทำให้ผู้ชมใต้อัฒจันทร์ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามมีคำถามเกิดขึ้นในใจของพวกเขาเพราะชาวออสเตรียทั้งสองก็ตั้งตารอเช่นกันเห็นได้ชัดว่าในการท้าทายธรรมชาตินี้พวกเขาเปลี่ยนจากคู่ต่อสู้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมเมื่อกลุ่มของโทนี่เดินหน้าเพื่อเอาชนะเส้นทางที่ยากลำบากมันง่ายกว่าที่จะติดตาม แอนดี้พร้อมที่จะตัดและดึงเชือกกลับมาแต่โทนี่คิดว่าควรมีทางหนีสำรองอย่างไรก็ตามแอนดี้คิดว่าเขาใช้ความระมัดระวังมากเกินไป การจะไปถึงยอดเขาด้วยความเร็วปัจจุบันนั้นเป็นไปได้ จากนั้นแอนดี้ก็ดึงเชือกกลับอย่างกล้าหาญโดยไม่สนใจการแทรกแซงเวลา 15:30 น.ในที่สุดทั้งสี่ก็มาถึงพื้นที่น้ำแข็งและหิมะขนาดใหญ่ก้อนแรกเนื่องจากไม่มีตะขอทุกย่างก้าวจึงต้องขุดหลุมในหิมะการเดินทางเพียงแค่ต้องเดินต่อไปอย่างยากลำบาก เมื่อเวลา 20:30 น.ความมืดปกคลุมทั่วทั้งภูเขาเมื่อถึงจุดนี้พวกเขามาถึงจุดตั้งแคมป์แห่งแรกที่ระดับความสูง 3,100 เมตรมีการตัดสินใจพวกเขาจะค้างคืนแรกที่กำแพงด้านเหนือ คาดว่าไปไกลกว่าครึ่งทางแล้ว ดังนั้นดูเหมือนว่าความเป็นไปได้ที่จะถึงจุดสูงสุดในวันพรุ่งนี้นั้นดีมากเป็นครั้งแรกที่ทุกคนเต็มไปด้วยความมั่นใจแม้แต่โรงแรมยังเสิร์ฟเค้กสไตเกอร์โดยตรงเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะที่กำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามให้รอจนถึงวันถัดไปจู่ๆเอดีนักปีนเขาชาวออสเตรียก็ค้นพบว่าบาดแผลบนศีรษะของวีดียังไม่หายสนิทและมีเลือดออกอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจข้อเสนอที่จะขอการรักษาพยาบาลเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่วีดีปฏิเสธอย่างแน่วแน่ ตอนนี้ความรุ่งโรจน์ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเขาจะไม่ยอมให้ใครมาขวางทางเขาการยืดครั้งต่อไปกลายเป็นเรื่องที่ยากกว่าที่คิดไว้มากเช้านี้นักปีนเขาที่มีความสามารถ4คนปีนขึ้นไปอีกเพียง50เมตรเท่านั้นสุขภาพแย่ลงหยดเลือดสดยังคงไหลลงมาบนหิมะสีขาว เขาถึงกับเริ่มลื่นล้มด้วยความอ่อนล้าฉากนี้อยู่ในใจของทุกคนที่เฝ้ามองจากด้านล่างของภูเขาพวกเขาต้องเข้าใจว่าการไปถึงยอดเขาในวันนี้ด้วยความเร็วปัจจุบันนั้นเป็นไปไม่ได้หากคงไว้ในอัตรานี้ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้เขาจะไปถึงจุดสูงสุดไม่ได้โทนี่และสมาชิกคนอื่นๆทราบดีถึงสถานการณ์นี้อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาได้ค้นพบสิ่งใหม่แล้วจู่ๆแอนดี้ก็พบกับวัตถุที่เป็นชิ้นส่วนของเสื้อผ้านี่คือของที่ระลึกของนักปีนเขาคนก่อนเมื่อมองดูซากศพที่แข็งราวกับรูปปั้นน้ำแข็งความมืดแห่งความตายก็เข้าปกคลุมทุกคนแต่ไม่มีใครอยากกลับไป หลังจากสวดอ้อนวอนให้ผู้ตายเคราะห์ร้ายแล้วพวกเขาก็เลื่อนศพลงมาจากหน้าผาและขึ้นภูเขาต่อไปเวลา 15:40 น.พวกเขามาถึงกำแพงหินที่ระดับความสูง 3,350 เมตรข้างหน้าพวกเขาคือกำแพงเกือบตั้งซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในระหว่างทางของพวกเขาแม้จะยากแต่ก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้โทนี่พยายามจะไปแต่มีคนอื่นช่วยปีนขึ้นไปโดยใช้เชือกช่วยอย่างไรก็ตามณจุดนี้เรี่ยวแรงของพวกเขาใกล้หมดและไม่สามารถดำเนินการต่อได้พวกเขาต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมทีมในการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆสถานการณ์นี้อันตรายมาก็สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมือของวีดีหลุดออกไปและร่างกายของเขาก็เลื่อนลงมาแอนดี้ไม่เพียงล้มลงแต่ยังผลักเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างหลังเขาตกหน้าผาด้วยโชคดีที่มีเชือกรั้งพวกเขาไว้และอันตรายก็ผ่านพ้นไป แต่ขาของวิดดี้ไปติดอยู่กับกำแพงหินและหักทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดก็ดังก้องไปทั่วภูเขาโทนี่และแอนดี้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาท่าทางการเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้ทำให้ทุกคนเหงื่อแตกพลั่กทุกคนที่มองจากด้านล่างรู้สึกประหม่าและเครียดหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็เข้ามาใกล้สถานที่ของวิดดี้อย่างช้าๆแม้ว่าอาการบาดเจ็บของวิดดี้จะได้รับการรักษาแต่เขาคงไม่สามารถปีนเขาต่อไปได้โทนี่ทำได้เพียงเสนอที่จะกลับมาแต่พวกเขาพยายามอย่างหนักเกียรติยศอยู่ใกล้แค่เอื้อมแอนดี้ไม่ต้องการยอมแพ้กลางคันแม้จะเสนอตัวลากวิดดี้ขึ้นภูเขาไปกับเขาด้วยก็ตาม แต่นี่มันความฝันชัดๆในสถานะปัจจุบันแม้แต่การดูแลตัวเองก็ยังเป็นปัญหาเป็นไปได้ยังไงที่จะปีนขึ้นไปโดยที่มีผู้บาดเจ็บสาหัสนับประสาอะไรกลับไปไม่ถึงยอดวิดดี้อาจเสียชีวิตจากการเสียเลือดมากเกินไป หลังจากการโต้เถียงหัวใจของโทนี่ก็สับสนมากเช่นกันเหมือนนักปีนเขาตัวจริงทำไมเขาไม่อยากเป็นคนแรกที่เอาชนะไอเกอร์อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันมโนธรรมของเขาไม่อนุญาตในที่สุดพวกเขาก็ตกลงกันได้เลิกปีนและกลับต่อไป คืนนั้นพวกเขาพักที่แคมป์ที่ 2 ที่ระดับความสูง 3,250 เมตรเพื่อประหยัดพลังงานข้อมูลเกี่ยวกับความตั้งใจที่จะกลับมาของกลุ่มของโทนี่ก็ถูกสังเกตโดยนักข่าวที่เชิงเขาเช่นกันซึ่งทำให้พวกเขาเบื่อและตั้งใจจะจากไป หัวหน้ากองบรรณาธิการเริ่มกลัวว่าข่าวการกลับมาของนักปีนเขาจะแพร่กระจายออกไปและความโกรธของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นเขาเรียกโทนี่กับแอนดี้ว่าคนไม่มีสำนึกเรื่องการเมืองระดับชาติหลุยเห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็ยังตัดสินใจที่จะต่อสู้อีกครั้งอย่างไรก็ตามหัวหน้ากองบรรณาธิการชี้ให้เห็นความจริงพวกเขาสามารถรายงานผลลัพธ์ได้2อย่างเท่านั้นชัยชนะอันรุ่งโรจน์หรือการเสียสละอันน่าสลดใจเพราะไม่มีใครสนใจทีมโดยเฉลี่ยในวันที่ 20 กรกฎาคมโทนี่และทีมของเขาเริ่มเดินทางกลับอย่างไรก็ตามอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันลมหนาวอันขมขื่นเริ่มปรากฏขึ้นโทนี่และเพื่อนร่วมทีมเข้าใจว่าพายุหิมะกำลังจะมาลมกรรโชกแรงและหิมะเริ่มโปรยปรายใส่พวกเขา ขณะที่กำลังของเขาลดน้อยลงถุงมือข้างหนึ่งของโทนี่หลุดโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาต้องใช้เทคนิคกักเก็บความร้อนกับมือขวาด้วยการหายใจอย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้เกิดขึ้นในลมกระโชกแรงเหมือนคมมีดที่พัดผ่านการพยายามทำตัวให้อบอุ่นก็เหมือนน้ำหยดหนึ่งในถังใบใหญ่ จู่ๆบรรณาธิการก็เปลี่ยนใจหลังจากรู้ว่าพายุหิมะกำลังมาเขาต้องการอยู่ต่ออีก 2-3 วันความเป็นไปได้ของการสังเวชที่น่าสลดใจนั้นเกิดขึ้นได้มากคำพูดเย็นชาเหล่านี้อาจทำให้คนตะรงหน้ามองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรอย่างไรก็ตามหัวหน้ากองบรรณาธิการไม่สนใจเรื่องนี้เขาสนใจเพียงการสร้างข่าวที่น่าสนใจข้อความที่ดึงดูดผู้ชมเมื่อท้องฟ้ามืดลงกลุ่มของโทนี่ยังคงติดอยู่ที่จุดตั้งแคมป์ที่ 3 ที่ระดับความสูง 3,170 เมตรพวกเขาพยายามลดแรงกระแทกเพื่อรักษาพละกำลังและพยายามเอาชีวิตรอดจากเสียงโหยหวนของลมหนาววิดดี้เริ่มผล็อยหลับไปโชคดีที่ดีเพื่อนของเขาทันเวลาปลุกเขาหากหลังจากหลับไปในสภาพอากาศที่เลวร้ายเช่นนี้โอกาสที่เขาจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีกเมื่อเธอได้ยินเสียงลมหนาวข้างนอกหลุยก็อดวิตกกังวลไม่ได้เธอรีบออกจากโรงแรมและผ่านอุโมงค์ไปถึงสี่แยก 38 ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นี่คือสถานที่ที่ใกล้ที่สุดสำหรับโทนี่และเพื่อนร่วมทีมของเขาหลุยยืนอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นและกรีดร้องสัมผัสได้ถึงลมและหิมะที่พัดปกคลุมร่างเล็กของหญิงสาวครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาแผ่วเบาซึ่งทำให้หลุยรู้สึกมีความสุขมากหลังจากรู้ว่าพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากสี่แยกผู้คนบนหน้าผาก็รู้สึกมีความสุขมากเช่นกันดูเหมือนพวกเขาได้เห็นไฟอันอบอุ่นความหวังของการมีชีวิตรอดอีกครั้งพวกเขาเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเวลา 10:15 น.พวกเขาไปถึงหน้าผาลื่นขนาดใหญ่เมื่อวันก่อนอย่างไรก็ตามเมื่อเมินเฉยต่อคำแนะนำของโทนี่เมื่อ3วันก่อนหินก้อนใหญ่จากวันก่อนก็ท้าทายพวกเขาอีกครั้งสิ่งนี้ทำให้แอนดี้เสียสติแต่โทนี่เตือนทันทีเนื่องจากแอนดี้เคยทำมาแล้วครั้งที่2ก็ไม่ยากสำหรับเขาเช่นกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาลืมไปว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วแอนดี้ไม่ใช่แอนดี้เมื่อ3วันก่อนอีกต่อไปความรู้สึกหิวโหยและหนาวเย็นพร้อมกับลมและหิมะทำให้เขาอ่อนแอลงมากแถมตอนนี้ตัวของแอนดี้ยังปกคลุมไปด้วยหิมะอีกด้วยแม้ว่าโทนี่จะให้กำลังใจแต่แอนดี้ก็พยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังทำไม่ได้สุดท้ายเมื่อเรี่ยวแรงและแรงกายหมดลงร่างกายของเขาสูญเสียการทรงตัวและล้มลงกลางอากาศเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในขณะนี้มีเพียงความสิ้นหวังสีดำและขาวเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในดวงตาอย่างไรก็ตามในความสิ้นหวังนั้นก็ยังมีความหวังริบหรี่โทนี่ประเมินสถานการณ์อีกครั้งและตระหนักว่าพวกเขาสามารถลงไปได้ข้ามจากด้านล่างแล้วอ้อมหน้าผานี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาหนึ่งเดียวเท่านั้นทั้งสามไม่กล้าชักช้าพวกเขาจับเชือกและผลักอย่างแรงด้วยวิธีที่อันตรายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้หิมะถล่มที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้นหินที่ปกคลุมด้วยหิมะหลายก้อนร่วงหล่นลงมาพาแอนดี้ไปด้วยก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้เอ็ดดี้ถูกแรงดึงของเชือกพาออกไปชนเข้ากับหน้าผาและเสียชีวิตในจุดนั้นโทนี่เป็นคนเดียวที่เหลือที่จะช่วยเวลา 13:30 น.เสียงคำรามของโทนี่ปลุกแอนดี้ให้ตื่นเขาตะเกียกตะกายลุกขึ้นปีนขึ้นไปอย่างยากลำบากแต่เมื่อเขาไปถึงที่ที่วิดดี้นอนอยู่เขาพบว่าวิดดี้ตายแล้ว เมื่อถึงจุดนี้ตะขอก็คลายออกราวกับว่ามันกำลังจะหลุดออกไปสิ่งนี้กระตุ้นให้โทนี่กระตุ้นเขายกมือขึ้นเพื่อแก้ไขในขณะที่สายลมที่บ้าคลั่งก็พัดผ่านไปเช่นกันโทนี่ตะโกนเรียกชื่อแอนดี้ดังนั้นเขาจึงเข้าใจสถานการณ์ถึงตอนนี้เขาไม่อยากปีนต่อแล้วเขาใช้ฟันเปิดคมมีดในมือเพื่อตัดเชือกด้วยสายตาที่แน่วแน่ฝากความหวังไว้กับเพื่อนของเขาที่จะมีชีวิตอยู่เขากลิ้งตกจากหน้าผาท่ามกลางเสียงกรีดร้องแหบแห้งของโทนี่แอนดี้หายตัวไปอย่างรวดเร็วในหิมะสีขาว ในขณะนี้มีเพียงโทนี่เท่านั้นที่ยังคงอยู่ในทีมที่มีสมาชิก4คนเขาใจลอยแต่ก่อนที่น้ำตาจะไหลน้ำตาก็แข็งเป็นน้ำแข็งเขาตะโกนแต่เสียงที่ออกมากลับถูกลมเย็นพัดหายไปเขาทำได้เพียงร้องไห้อย่างไร้ประโยชน์และทำได้เพียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดตอนนี้แม้แต่โทนี่เองก็อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังโทนี่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หากไม่มีอุปกรณ์เขาทำได้เพียงโทรขอความช่วยเหลือกับหลุยในระยะไกลโดยไม่รู้ตัวเมื่อเธอได้ยินว่าโทนี่ติดอยู่บนหน้าผาหลุยรีบไปหาทีมช่วยเหลือแต่พวกเขาปฏิเสธโดยตรงเพราะการขึ้นไปบนภูเขาในสภาพอากาศเช่นนี้ก็เหมือนกับการตายพวกเขายังมีครอบครัวและไม่ต้องการตายอย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงจุดนี้จู่ๆชายคนหนึ่งก็ถามถึงหลุยสามีของเธอแขวนอยู่บนหน้าผาหรือไม่และหลุยก็ยอมรับอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเลเมื่อมาถึงจุดนี้เองที่เธอเริ่มชัดเจนเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอที่มีต่อโทนี่เธอแค่อยากให้เขามีชีวิตอยู่ความคิดเห็นนี้สร้างความประทับใจให้กับทีมกู้ภัยและทำให้พวกเขามีเหตุผลที่จะออกไป ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งทีมและเริ่มต้นที่สี่แยกหมายเลข38ในที่สุดพวกเขาก็พบโทนี่ติดอยู่บนกำแพงหินเสียงเรียกจากทีมกู้ภัยปลุกความหวังในตัวโทนี่เขาตะโกนอย่างตื่นเต้นเพียงต้องการที่จะเอาชนะสิ่งกีดขวางนี้แต่หิมะตกหนักมากและทีมกู้ภัยไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าโทนี่พูดอะไรไม่มีทางที่จะช่วยเขาได้เริ่มมืดแล้วหน่วยกู้ภัยเริ่มสิ้นหวังพวกเขาถูกบังคับให้ทิ้งโทนี่ไว้เบื้องหลังคืนนี้โทนี่ต้องฝ่าฟันพายุหิมะถ้าเขาต้องการมีชีวิตอยู่ขณะที่เขาเฝ้าดูทีมช่วยเหลือกลับมาโทนี่ใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อกรีดร้องว่าเขาไม่ต้องการตายเขาไม่อยากตายที่นี่แต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดทีมกู้ภัยพวกเขาตัดสินใจทิ้งโทนี่ไว้ที่นั่น ราตรีมาเยือนและโทนี่สูญเสียความหวังอีกครั้งทั้งตัวแขวนอยู่บนหน้าผาเหมือนซากศพแต่หลุยไม่ยอมแพ้เธอผลักประตูโดยถือไฟฉายและส่องไปที่หิมะหญิงสาวกรีดร้องเพื่อให้โทนี่ไม่ยอมแพ้อดทนไว้จนถึงพรุ่งนี้อดทนจนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือเธอไม่อยากจากโทนี่ไปแต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้อีก เธอได้แต่นอนขดตัวอยู่ในที่ที่ใกล้กับโทนี่ที่สุดรอคอยการมาถึงของความหวังอย่างเงียบๆทีมกู้ภัยรีบวางแผนช่วยเหลือแต่ตอนนี้โทนี่ไม่มีเชือกรอบตัวเขาอีกแล้วทีมกู้ภัยผูกเชือกยาวและสร้างการเชื่อมโยงรู้แผนการช่วยเหลือโทนี่ถอดถุงมือออกด้วยความยากลำบากและรวมฟันด้วยมือซ้ายซึ่งยังไม่แข็งตัวเขาคลายเชือกทีละนิดแล้วมัดเข้าด้วยกันจากนั้นใช้พลั่วตัดมันออกแค่การกระทำธรรมดาแบบนี้โทนี่ต้องใช้เวลากว่า5 ชั่วโมง เวลา 13:10 น.เชือกค่อยๆหย่อนลงเป็นกำลังใจให้ทุกคนแต่เมื่อทุกคนคิดว่าชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมพวกเขาตระหนักว่าความยาวของเชือกไม่เพียงพอ ตอนนี้สายเกินไปที่จะหาเชือกยาวสมาชิกในทีมสามารถผูกเชือก2เส้นเข้าด้วยกันและส่งขึ้นไปได้แต่เมื่อมองไปที่เชือกที่ห้อยอยู่เหนือหัวทำเอาทุกคนอ้าปากค้าง โทนี่อยู่ไกลกว่าที่พวกเขาคิดดูเหมือนว่าไม่กี่เมตรสุดท้ายจะอยู่ด้วยตัวเองโทนี่ไม่รู้เรื่องนี้และเล่นกับเข็มขัดนิรภัยเพื่อเริ่มเลื่อนลงอย่างช้าๆความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาหมดลงและสติของเขาก็เริ่มพร่ามัวเขาควบคุมร่างกายของเขาโดยสัญชาตญาณระยะทางสั้นลง1เมตร2เมตรโทนี่เลื่อนนงอมาเรื่อยๆหวังให้ชีวิตค่อยๆปรากฏให้เห็นแต่เมื่อเขาอยู่ห่างจากหน่วยกู้ภัยเพียงไม่กี่เมตรร่างของโทนี่ก็แข็งทันที เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นหลุยเห็นว่าตะขอมีเงื่อนขวางอยู่เชือกถึงปลายแล้วเขาต้องแก้ปมเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือโทนี่ยังรู้วิธีเปิดแต่เขาอ่อนแอเกินไปอ่อนแอจนร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้อีกต่อไปร่างของเขาดูเหมือนนิ่งค้างอยู่บนหน้าผาอยู่ในสภาพสิ้นหวังห่างจากหน่วยกู้ภัยเพียงไม่กี่เมตร ความผิดหวังปรากฏชัดบนใบหน้าของทุกคนทุกคนรู้ว่าโทนี่ตายแล้ว อย่างไรก็ตามลูอิสไม่สามารถยอมรับผลที่ได้เธอพยายามปีนไปยังสถานที่ที่ใกล้ที่สุดกับโทนี่เรียกชื่อของเขาและขอร้องให้เขาลองอีกครั้งโทนี่ได้ยินเสียงของหลุยเขาอยากจะพยายามอย่างเต็มที่อีกครั้งแต่มือขวาเพิ่งยกขึ้นลดลงอย่างอ่อนแรงเขาเหนื่อยมากและพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆสติของเขาพร่ามัวร่างกายของเขาเย็นลงและหนักขึ้นโทนี่ทำหน้าบึ้งเมื่อพูดคำสุดท้ายในชีวิตของเขา เขารอนานเกินไปแต่เมื่อเขากำลังจะได้รับการช่วยเหลือเขาก็หมดแรงและหมดแรงซึ่งเป็นสิ่งที่สิ้นหวังและสะเทือนใจที่สุดไอเกอร์ชนะอีกครั้งดูเหมือนว่าภูเขานี้จะอยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริงการจากไปของโทนี่ได้พรากหัวใจของหลุยไปกับเธอเธอปฏิเสธคำเชิญของบรรณาธิการให้กลับไปเบอร์ลินเพราะมีคนเย่อหยิ่งอย่างเขามากมายที่เย่อหยิ่งและไร้หัวใจอย่างแท้จริงคำพูดของพวกเขาขมขื่นยิ่งกว่าลมหนาวที่กำแพงด้านเหนือ ในที่สุดลุยส์ก็กลายเป็นช่างภาพอิสระจับภาพความสวยงามของโลกด้วยเลนส์ของเธอเอง เธออาจจะล้าสมัยกับยุคสมัยที่เร่งรีบแต่อย่างน้อยเธอก็มีความรักเธอมีความสุขที่ได้มีชีวิตอยู่ในใจของเธอร่างของโทนี่จะไม่มีวันจางหายไป ภาพยนตร์เรื่อง Northern Wall เป็นผลงานที่สร้างจากเหตุการณ์จริงออกฉายในปี 2008 ร่องรอยของการดัดแปลงจากปี 1936 ได้แสดงให้เห็นแล้วใน North Wall The Most Dangerous Climb in History โทนี่หนุ่มดึงร่างที่แข็งทื่อของเขาลงมาอย่างช้าๆ แต่สุดท้ายจบลงด้วยการแขวนคออย่างหมดหนทางต่อหน้าทีมกู้ภัยไม่กี่ฟุตในอากาศโทนี่สิ้นใจหลังจากตะโกนคำสุดท้ายของเขา เขามีเจตจำนงอันแรงกล้าทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลงในที่ที่ใกล้ความหวังที่สุดและเสียชีวิตที่นั่นโลกตัดสินว่านี่เป็นความตายที่ยิ่งใหญ่โทนี่จะคิดยังไง บางทีเขาอาจจะคิดว่าฉันเย็นชา 2 ปีต่อมาในปี 1938 กำแพงด้านเหนือก็ถูกมนุษย์พิชิตในที่สุดทีมปีนเขาชาวเยอรมันและออสเตรียเดินตามเส้นทางที่โทนี่และแอนดี้กำหนดไว้และพวกเขาก็ปีนขึ้นไปบนยอดเขาไอเกอร์ได้สำเร็จแม้จะมีเหตุผลทางการเมืองอยู่เบื้องหลังแต่ผมคิดว่านี่อาจเป็นเสน่ห์ของการปีนเขาพร้อมกับการโอบอุ้มความงามที่ไม่เหมือนใครในโลกและการค้นหาดินแดนอันบริสุทธิ์ในสังคมปัจจุบันนี้หวังว่าสิ่งที่พวกเขาทำจะถูกจดจำด้วยหัวใจของพวกเขาเองปีนเขาอย่างกระตือรือร้นโดยแบกเป้ไว้ด้านหลังยืนอยู่ที่เชิงเขาคุณอาจสงสัยว่าฉันจะปีนขึ้นไปได้จริงๆเหรอและเมื่อมองลงมาจากยอดเขาก็จะรู้สึกว่าคุ้มค่าเหนื่อยไม่เพียงแต่การปีนเขาเท่านั้นคุณเคยเอาชนะความท้าทายในชีวิตของคุณเองหรือไม่